คุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดไหมคะ แบบรวดเร็วทันใจนะคะหนึ่งสิ่งแรกคือนะคะที่เราควรมีคือรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีค่ะ ขอบคุณชีวิตบ้านรถงานครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ให้กำเนิดที่ให้ชีวิตของเรานะคะ ข้อที่2ก็คือนะคะทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำ นะคะ ยกตัวอย่างเช่นทำอะไรนะคะบนโลกออนไลน์นะคะออกมาให้คอนเทนต์นะคะที่เขาเรียกว่านะคะ content marketing นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คุณไปเที่ยวที่ไหนแล้วคุณเห็นบรรยากาศดีๆ หรือว่าคุณอยู่ที่บ้านนะคะ อยากจะนะคะแชร์นะคะธรรมชาติสวนหย่อมที่บ้านนะคะ แล้วนะคะ ให้ความรู้เรื่องการมีความสุขง่ายๆนะคะ เช่นการมีความสุขง่ายๆ คือการดื่มนะคะ เครื่องดื่มที่เราชอบนะคะ อย่างคุณหญิงก็ดื่มน้ำขิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมีน้ำขิงไว้ดื่มไว้รับประทานนะคะ แบบนะคะรวดเร็วนะคะ ไม่ต้องต้มเองไม่ต้องทำเองแค่นะคะตักใส่แก้วแล้วใส่น้ำร้อนคนนะคะแล้วก็ดื่มเนี่ยนะคะ ก็สั่งได้ที่นะคะคอนเทนต์นี้ในใต้คอนเทนต์นี้หรือว่าเพจครูหนิงที่ปรึกษาความรักนะคะ หรือนะคะคุณมีความรู้ความสามารถในเรื่องคุณก็ออกมาแบ่งปัน นะคะ ให้หน้าของคุณเนี่ยค่ะ ให้คนได้จดจำให้คนได้เห็น เวลาที่คนได้เห็นคุณบ่อยๆ เขาจะรู้สึกรัก รู้สึกชอบคุณ แล้วอยากจะให้โอกาสที่ดีกับคุณ